ยาตราทุกรูป นั่งคุกเข่าประนมมือ ขอกราบอาราธนาท่านประธานสงฆ์ได้เมตตา นำพระธรรมยาตราได้บูชาพระรัตนตรัยขอกราบอาราธนาครับ
ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนามา มิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกะโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกราบ กราบ กราบ
นิมนต์พระธรรมยาตรานั่งพับเพียบครับ
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ คณะพระธรรมยาตรา และสาธุชนที่รับชม การถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์มทั่วโลก หลับตา ระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ไว้ที่ศูนย์กลางกาย เพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ณอนุสรณ์สถาน ลำดับที่หก คือวัดปากน้ำภาษีเจริญ สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกาย เพื่อเราจะได้ปฏิบัติบูชา จุดประทีปน้อมบูชาธรรม แด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารเป็นลำดับต่อไป ให้นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้ชัด อยู่ที่ศูนย์กลางกาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า เมื่อเรานึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ เมื่อนึกถึงท่าน ท่านก็นึกถึงเรา แล้วท่านก็น้อม พวกเราทุกคนไว้ในศูนย์กลางของท่าน โดยเฉพาะคณะพระธรรมยาตรา ซึ่งตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันนี้ อนุสรณ์สถานแห่งที่ลำดับที่หนึ่ง ถึงลำดับที่หกในวันนี้ ได้ตั้งใจถวาย กตัญญูบูชา เดินธรรมยาตรา ลำลึกนึกถึงท่าน ท่านก็จะได้เมตตา เอาบุญที่พวกเราได้ทำ เพื่อให้พวกเราทุกคนมีบุญ มีบุญเชื่อมกับท่าน แล้วถ้าเรา ตั้งใจมีวิริยะอุตสาหะ ฝึกสมาธิ ตามคำสอน ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เราก็จะได้เข้าถึงพระธรรมกาย เพราะวิชาธรรมกาย เป็นวิชาที่หลวงปู่ ท่านได้ บรรลุ ณอนุสรณ์สถานแห่งที่สี่คือ วัดโบสถ์บน แล้วท่านก็ปักหลักเผยแผ่วิชาธรรมกาย ณอนุสรณ์สถาน ลำดับที่หกคือวัดปากน้ำแห่งนี้ ทำให้วิชาธรรมกาย แผ่ขยายออกไป ทั่วประเทศไทย แล้วก็จะไปทั่วโลก จนกระทั่ง พวกเรา ได้มาเป็นลูกเป็นหลาน ได้มาบำเพ็ญ กตัญญูบูชา ฉะนั้น พวกเราก็จะมีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ตั้งความเลื่อมใส ให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ปักหลัก เผยแผ่วิชาธรรมกาย ตลอดอายุไขของท่าน เรานึก ถึงหลวงปู่ นึกให้ชัด เราก็ตั้งความเลื่อมใส ความเลื่อมใสอันเลิศ ที่เราได้ตั้งไว้แล้ว ในมหาปูชนียาจารย์ ในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร บุญอันเลิศ บุญที่เกิดจากความเลื่อมใส ก็จะทับทวีจะมีอานิสงส์มาก ณอนุสรณ์สถาน ลำดับที่หก นี้ เป็นสถานที่ ที่พระเดชคุณพระคุณหลวงปู่ ปักหลัก เผยแผ่วิชาธรรมกาย แล้วก็ทำวิชาสู้รบปรบมือ กับ พญามารทั้งหลาย ณวัดปากน้ำแห่งนี้ วิชาธรรมกายได้ แผ่ขยายออกไปทั่วประเทศ มีผู้มาปฏิบัติธรรม มากมาย ไม่ใช่เรือนร้อย ไม่ใช่เรือนพัน ไม่ใช่เรือนหมื่น แต่มากกว่านั้น และนับณวัดปากน้ำภาษีเจริญแห่งนี้ มหาอุบาสิกา จัน ก็ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมได้เข้ามา เรียนวิชาธรรมกาย แล้วก็ได้รับ โอวาทมอบหมาย ว่าให้ เผยแผ่วิชาธรรมกาย และณสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นสถานที่ที่ ได้พูดถึงผู้สืบทอด ซึ่งมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้รับคำสั่ง จากพระเดชพระคุณหลวงปู่ ว่า วิชาธรรมกาย จะต้อง สืบทอด ต่อ จนกระทั่ง เกิด วัดพระธรรมกาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเป็น ผู้ที่เป็นศิษย์เรียนวิชาธรรมกาย จนกระทั่ง ท่านมีโครงการ กตัญญูบูชาในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ มาเป็นปีที่สิบสามแล้ว พวกเราทุกคน ก็ได้เข้ามา ได้มีโอกาส ได้สั่งสม บุญ ที่เป็นบุญพิเศษ โดยโดยเฉพาะคณะพระธรรมยาตรา ก็จะต้องบวช เราก็ต้องฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ เพื่อ เดินธรรมยาตรา ตลอดโครงการ จนกระทั่งมาถึง วันนี้ ได้ฝึก ได้ปฏิบัติสมาธิ จนกระทั่ง บางรูป ก็เข้าถึงความสบาย บางรูปก็เข้าถึง แสงสว่าง เข้าถึงความสุข ฉะนั้น ขอให้ ทุกท่าน ได้น้อม พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เอามาไว้ที่ศูนย์กลางกาย นึกถึง ความบริสุทธิ์ นึกถึงพระคุณของท่าน